นี่นะครับ เป็นถนนลอยฟ้าอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่อยากให้นักท่องเที่ยว ที่ชอบสายป่านะครับ สายเขานะครับ มาเยี่ยมชมถนนเส้นนี้กันนะครับ เส้นระหว่างภูทับเบิกลงมาไปทางเส้นบ้านนาสะอุ้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเนาะนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ยอดของวัดภูทับเบิกนะครับ มองเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้เส้นนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางทหารช่างเนาะที่มาทำนะครับถนนคอนกรีตนะครับ อย่างดีให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในละแวกนี้แล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ ได้เดินทางมาชมบรรยากาศนะครับ ถนนลอยฟ้านะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับอ่าตรงนี้ผมมองว่าถ้าเป็นจุดกลางเต็นท์น่าจะสวยงามทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นด้านล่างนะครับอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่ผมจะถ่ายข้างบนให้ดูนะครับ วันนี้มีโอกาสได้ขึ้นมาดูพื้นที่นะครับ ในการเพาะปลูกข้าวโพดก็เลยแวะขึ้นมาดูนะครับโอ้บรรยากาศดีมาก น่ามากางเต็นท์นะครับ ตรงนี้ก็ทางทหารช่างนะครับ ก็ได้ทำเป็นเหมือนจุดพักรถหรือจุดกางเต็นท์นะครับ ชมวิวนะครับนี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ ผมจะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะครับ บรรยากาศถือว่าดีมากนะครับ ไม่ไกลครับจากทับเบิกนะครับ แค่ประมาณ สี่ห้า กิโลนะครับ น่าจะเป็นเป็นไปได้นะครับ เพราะเป็นถนนที่เลาะภูเขานะครับ ทหารช่างเขาได้มาทำให้เป็นที่เรียบร้อยเดินทางสะดวกแน่นอน ช่วงหน้าหนาวน่าจะเย็นดีมากๆนะครับ ก็เรียนเชิญนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ชอบบรรยากาศดีๆนะครับ บนพื้นที่เนินเขาแบบนี้นะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับสองจังหวัดติดต่อกันนะครับ คือจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดเลยนะครับอำเภอด่านซ้ายเนาะนะครับ ตรงฝั่งภูทับเบิกก็เป็นอำเภอหล่มเก่าเนาะนะครับ ฝั่งบ้านนาสะอุ้งก็เป็น ของฝั่งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย นะครับ ช่วงนี้ใกล้จะถึงผีตาโขนเนาะเผื่อใคร มาเที่ยวภูทับเบิก มาเที่ยวถนนเส้นนี้ก่อนที่จะไปงานผีตาโขนกัน ก็เรียนเชิญนะครับ บรรยากาศดีๆ แบบนี้หากันไม่ได้ง่าย ๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงประมาณนี้ก่อน โอเคครับ สวัสดีครับ